สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 28 สิงหา 66 ค่ะ ก็แฟนๆก็อยากสิฟังเพลงเก่าๆพิมพ์ใจก็บ่ถนัดปานใดดอก แต่ว่าก็สิร้องให้แฟนๆได้ฟังกันนะคะ ฝั่งโขงแดนใจค่ะ นกจ้านก เจ้าบินพ้นโพกที่ริมฝั่งโขง ยามสายัณห์ค่ำแลง ยามฟ้าแดงค่ำลง เจ้ายังบินลงไกลเพื่อนห่างร้าง หนาวแล้วหนอ เพื่อนเคยเคล้าคลอริมโขงถิ่นลาง ลืมรักไปไกลถิ่น ดังนกบินหลงรัง แว่วฟังแต่เสียงลมลวง ลืมหัวใจมอบไว้ฝั่งโขง โอ้ใจคดโค้งมีเล่ห์ใหญ่หลวง ฝากรักไว้ ห่างไกลก็หาไม่ควง สาวเลยน้ำตาร่วง ถูกลวงเสียแล้วหรือนี่ รักจะรัก ไม่นานก็หักหัวใจห่างหนี ลืมแล้วหรือรักเก่า ความรักเราเคยมี ถิ่นนี้ฝั่งโขงแดนใจ ลืมหัวใจมอบไว้ฝั่งโขง โอ้ใจคดโค้งมีเล่ห์ใหญ่หลวง ฝากรักไว้ ห่างไกลก็หาไม่ควง สาวเลยน้ำตาร่วง ถูกลวงเสียแล้วหรือนี่ รักจะรัก ไม่นานก็หักหัวใจห่างหนี ลืมแล้วหรือรักเก่า ความรักเราเคยมี ถิ่นนี้ฝั่งโขงแดนใจ ขอบคุณค่ะ ฝั่งโขงแดนใจค่ะ ค่ะ กลอนต่อไปก็คืออดีตรักวันสงกรานต์ค่ะ แฟนๆที่ขอมาค่ะ เสียงจักสิถึงบ่ถึงค่ะ ตอนนี้ โอ้ย เดชะให้วันสงกรานต์ สามารถหวนถึงอ้ายหวนไปถึงปีกาย คิดฮอดเรื่องเก่าๆ ใจเป็นสีเศร้าๆ แต่ปีเข้ามาหลาย คิดว่าอ้ายคือสิบ่จริงใจ คิดว่าอ้ายคือสิบ่จริงใจ บ่ฮู้จักไผไผสิอยู่ของคอยเจ้า ชีวิตเขาพอปาละคนไต่ด้าน ทรมานอุกอังนั่งก็เป็นเศร้าๆ ของเจ้าบ่ไป ปีนี้ได้บ้านเพลอสงกรานต์ดูรูปประมาณสาวๆหวนกันไหลล้น สาวคนจนมีแต่ความกัดกลุ่ม พวกผู้สาวมาคุ้มกะลงเล่นเพียงหน่อยดูเขาม่วนบ่น้อย เพลงร้องส่งมา มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาเอาไว้ข้างหลัง พี่จ๋าพี่จงระวัง ตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังจะถูกตี ถูกตีเก็บกาย แต่น้องไม่ไหวที่จะเก็บหัวใจ พี่จ๋านั่งซึมทำไม สู้เขาไม่ไหวระวังจะถูกตี สาวเอ๋ยสาวหนุ่ม ไม่กลุ้มละสงกรานต์ปีนี้ แต่ว่าตัวเราละสิ เล่นอยู่ดีๆก็ว่าปลิวหัวใจ คิดถึงใครเขาคนนั้น คิดถึงแต่วันที่เขาจากไป แต่ปีนี้เขามาไม่ได้ แต่ปีนี้เขามาไม่ได้ ข้อความจดหมายเขาบอกว่าเสียใจ ลงเล่นลงเล่นสงกรานต์สนุกสนานไปได้อย่างไร คนอื่นควงกันเป็นคู่ มาเรายืนดูมันปวดหัวใจ สงกรานต์ใดมีเธอปีก่อน สงกรานต์ใดมีเธอปีก่อน ตอนนี้มีแต่น้องบ่มีเพื่อนดังเขา อยากให้เจ้ามาม่วนสงกรานต์เจ้าผู้วันคารมนกจมน้ำอ่อนอาย คิดฮอดหลายยามอารมณ์ตีฟ้าสิ้น สงกรานต์ละฝนมาบัดมองฟ้าไหลเลื่อนมาคือความรักเกินตายแล้วบ่ปาน สงกรานต์ละบ้านเราไม่เหมือนละปีเก่าเสียจริงๆเออ สงกรานต์ละบ้านเราไม่เหมือนละปีเก่าเสียจริงๆเออ เพราะปีนี้มันไม่มีเธอ จิตอยากจะเจอก็อยู่ไกลแสนไกล ไปแล้วไปลับทำไมไม่กลับมาหาเยือน 2 ปี 20 กว่าเดือน น้องขอเตือนว่ามันไม่กี่วัน ไกลไปนั่นวันเดียวเป็นอื่น ไกลไปนั่นวันเดียวเป็นอื่น คนหลังไห้สะอื้น คะนึงให้เจ้าบ่มา แนมเบิ่งฟ้ามือม่วน สงกรานต์แสนมันทรมาน ฮ้องบ่ไขพี่ชายเอ๋ย ฮ้องบ่ไขพี่ชายเอ๋ย โอ้ย ขอบคุณหลายๆนะคะแฟนๆ ตอนนี้ก็จักหน่อยค่อยเจอกันก็แล้วกันเนาะ ช่วงออกพรรษาพอดีค่ะ ขอบคุณแฟนๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ